ท่านผู้ฟังคะพูดถึงเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะคะที่ขานรับนโยบาย ซึ่งนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ชูไทยนั้นเป็นคลังอาหารของกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง เสริมความมั่นคงทางอาหารนะคะพร้อมกับผลิตสินค้าเก็บรักษาส่งทันที 24 ชั่วโมงค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนายพิชัยนาริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าการประชุม ACD Summit ครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แสดงบทบาทผู้นำของประเทศไทย และก็เป็นที่ชื่นชมของผู้นำต่างประเทศจำนวนมากนะคะซึ่งมีผู้นำหลายประเทศเนี่ยมาร่วมถ่ายภาพด้วยล่าสุดติดอันดับ100ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตของนิตยสารไทม์ค่ะนายกรัฐมนตรีได้แสดงวิสัยทัศน์นะคะโดยเสนอว่าภาวะที่ความไม่สงบและมีความผันผวนในบริเวณกลุ่มประเทศตะวันออกกลางที่อาจจะทวีความรุนแรงขึ้นได้เนี่ยจึงได้เสนอแนวคิดความมั่นคงทางอาหารค่ะ Food Security โดยประเทศไทยจะเสนอเป็นประเทศที่จะผลิตอาหารเพื่อจำหน่าย อีกทั้งเก็บรักษาพร้อมส่งมอบให้กับกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางทันทีภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้าหากมีความรุนแรงและความขาดแคลนในอาหารในกลุ่มประเทศดังกล่าวนะคะ ซึ่งสามารถทำให้มั่นใจได้ว่าประชาชนในกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางจะไม่ขาดแคลนอาหารค่ะ ซึ่งทำให้ประเทศต่างๆให้ความสนใจอย่างมากเช่น UAE กาตาร์ คูเวต โอมาน โดยประเทศไทยจะสามารถขายสินค้าเกษตรและ อาหารสำเร็จรูปเนี่ย พร้อมทานนะคะแล้วก็เก็บรักษาในประเทศไทย พร้อมส่งมอบทันทีให้กับประเทศในตะวันออกกลางค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะบอกว่า นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายกระทรวงพาณิชย์สานต่อความร่วมมือด้านการสร้างคลังอาหารกับกลุ่มประเทศตะวันออกกลางเพื่อรับมือกับความมั่นคงทางอาหารต่อไปให้สำเร็จโดยตนได้มีโอกาสหารือกับรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และประเทศโอมานเพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมโอกาสความร่วมมือการค้าและการลงทุนระหว่างกันนะคะรวมทั้งแสดงความพร้อมของไทยในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพเพื่อเป็นคลังอาหารให้แก่ทั้งสองประเทศเพื่อเสริมความมั่นคงทางอาหาร นอกจากนี้นายพิชัยได้หารือกับดร.ธานีบินอาเมดอัลเซยูดี รัฐมนตรีแห่งรัฐประจำกระทรวงเศรษฐกิจสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บอกว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเป็นคู่ค้าสำคัญอันดับหนึ่งของไทย ในตะวันออกกลางและไทยก็ได้แสดงความพร้อมและศักยภาพที่จะเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหาร ให้กับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จึงได้เชิญชวนมาลงทุนในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารและสินค้าเกษตรของไทยค่ะนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังแสดงเจตนารมณ์ที่จะสรุปผลการเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทย UAE ในโอกาสแรกนะคะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังได้หารือกับดร.ซาอิดโมฮัมเหม็ดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจโอมานเพื่อพูดคุยหารือแนวทางการขยายการค้าระหว่างกันทางฝ่ายโอมานได้ชื่นชมพัฒนาการด้านเศรษฐกิจดิจิทัลและการนำ AI มาใช้ในภาคธุรกิจของไทย และเห็นว่าสองฝ่ายเนี่ยค่ะควรร่วมมือกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะโดยฝ่ายโอมานแสดงความสนใจต่อบทบาทการเป็นคลังอาหารให้แก่โอมานพร้อมทั้งเชิญชวนโอมานเข้ามาลงทุนในไทยเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ฝ่ายโอมานแสดงความประสงค์ที่จะจัดทำความตกลงคุ้มครองการลงทุนระหว่างกันเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการลงทุนอีกด้วยค่ะกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการตามข้อสั่งการของท่านนายกนะคะซึ่งได้เชิญชวนแล้วก็แสดงความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นคลังอาหารให้กับประเทศตะวันออกกลางค่ะโดยในการหารือทวิภาคีวงต่างๆกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจของประเทศต่างๆเนี่ยนะคะก็ได้เน้นย้ำถึงศักยภาพของไทยในการผลิตอาหารและการมีสินค้าฮาลาลคุณภาพสูงโดยหลายประเทศค่ะมีความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในไทยแล้วก็ใช้ไทยเนี่ยเป็นคลังอาหารเพื่อจัดหาแล้วก็ส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารไปยังประเทศในตะวันออกกลางเพื่อเสริมความมั่นคงทางอาหารค่ะ